เมืองไทย
ครับ
สู้ตะวันฉายบ่เฮา สู้ได้บ่
บ่สู้ครับตอนนี้
ฮะ
สู้บ่ได้ครับ
โอ้ย ภาษาตะวันฉายย้านอยู่บ่ ฮะ สู้ได้บ่
สู้บ่ได้ครับ
สู้บ่ได้บ่ตะวันฉาย
สู้บ่ได้ครับ
โอ้ย เบิ่งแหน่ สายสุกลมฟูๆ ส่ำนี่เนาะ สิไปย้านอยู่บ่ เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ย้านอยู่บ่ส่ำนี่ บ่หยังดอก มีแต่มาด ตะวันฉายมันดี แต่แสงมณีมันมาดคือตาย มาด เว้าเรื่องผู้นั้นผู้นี้เด้ แสงมณี ตะวันฉายซื้อเนื้อมาให้กินวันนั้นก็ 3-4 โล ดีคือยังน้องผม แต่ว่าแสงมณีนั่นเว้ย เว้าให้ผู้นั้นเว้าผู้นี้เลย จนอ้ายเครียดแทน อ้ายเครียดแทนเด้ แสงมณี บักแสงมณีมันมาดคือหยังตัว เอามีก็เอาบ่เลือกพร้อม เอาผู้หญิงนี่เอาไม่เลือกเลย
ใครพี่
แสงมณี
เหรอ
ตะวันฉายนี่ อุ้ย <laughs> เติมเลย ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเราเนี่ย แต่พี่ไม่อยากพูดมากหรอก แต่แสงมณีวันนั้นพี่เห็นจะๆ เลย ได้ยินเต็มหูเลย พูดให้กันด้วย บอกให้เมืองไทยพร้อม บอกว่าเมืองไทยจังซั่นจังซี่ ว่าตีกับเมืองไทย
เออ
ว่าต่อยกับเมืองไทย ชนะเมืองไทยสี่ที แล้วก็ร้องไห้ลงมาเวที แม่นบ่ ตัวได้ไห้บ่ ฮะ เคยไห้บ่ เอา มันคือบอกว่าตัวไห้เอา ไห้ย้อนตัวไหม แบบว่าร้อง ต่อยกับผมครั้งหนึ่งร้องไห้เลยตอนเด็กว่าซั่น แม่นบ่ อู้ อ้ายได้ยินมากับหู แล้วก็บอกว่าตีกับโตสี่เที่ยนี่ ไห้ลงเวทีสี่เที่ยเลยว่าซั่น แม่นบ่ สู้ได้บ่ เฮากันตีกันไหม สู้ได้บ่
บ่รู้ครับ ต้องลองเบิ่งนะ
ทำไมยังสิลองอยู่
ลองเบิ่งแหละ
ลองเบิ่งอยู่เนาะ ฮะ อยากลองเบิ่งอยู่บ่
ลองอยู่ครับ
บ่ แต่ว่ามานี่คือสิขึ้นฮอดลูกฮอดเมียเด้เนาะ
ฮอดอยู่ครับ
ไห้อยู่เด้เนาะ มีร้องไหม มื้อแรกไห้บ่
บ่
แต่ว่าอ้ายได้ยินมากับหูเลย แสงมณีว่ากันมัน ว่าตะวันฉายที่มา จริง ว่าตะวันฉาย อันมีแต่ขี้มาดขี้แอะ อันหล่อก็จริงแต่ผู้หญิงไม่มี เว้าให้ได้ยินไหม แล้วก็เว้าใส่หัวอ้ายเมื่อวานว่าตีกับเมืองไทย ต่อยกับผมสี่ครั้งร้องไห้ลงมาเลยสี่ครั้งมัน แม่นอยู่บ่
บ่
ตูได้เคยไห้บ่ตีกับปานมัน
บ่
ขี้คุยคืออีหลีเด้อครับผม มันเว้าซื่อๆ ขี้คุยเว้าเป็นตาซังคืออีตาย แสงมณี เพิ่นเลยซังๆ ตะวันฉายยังดีพี่
ว่ายอดไอคิว
ฮะ ว่าไอ้ยอดไอคิวด้วย แสงมณีมันว่ามึงด้วย แสงมณี
ทำไมว่าผมอะครับ
ว่ามึงหน้าเหมือนกระเทย มึงมีเมียหรือเปล่า เลยบอกว่ามันไม่มีหรอกไอ้ยอดไอคิว พี่ก็เลยพูดออกหน้าแทนเอง ออกหน้าออกตาแทนเอง แล้วทีนี้ว่ายังไงรู้ไหม ว่ามัน ไอ้ยอดไอคิว มันคงไม่มีผู้หญิงหรอกว่าเอง แต่ก็ว่าเองเอาผู้หญิงไม่เป็นหรอกว่าเองใช่ไหม เออ พี่ได้ยินมากับหูเลย พี่รีบมาฟ้องพวกเองนี่แหละ แสงมณีมันนิสัยบ่ดี เออ แล้วไม่อยากพูด พี่ได้ยินอะไรพี่ก็รีบมาฟ้องพวกเอง แล้วก็ว่าเมืองไทยร้องไห้ด้วย ต่อยกับเมืองไทยทีไรก็ร้องไห้ มีแต่ไห้ลงเวทีว่าโตแม่เมืองไทย ไอ้ศูนย์แทนเนี่ย ไอ้จนเครียดแทนตัวแม่ อันผมจนเครียดแทนแม่ แต่ก็ว่าตะวันฉายอย่างโน้นอย่างนี้อีก เว้าคักเว้าเนี่ย เว้าคัก เครียดบ่ ตัวเครียดบ่ เครียดบ่ นำมันขึ้นบ่ ครับ ส่วนคนไหนที่ต้องการเล่นเกมนะครับผม แอดไปเลยนะครับ มีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับผม ตรงนี้เลย ตรงที่ข้างล่างนี้นะครับผม คนไหนต้องการเกม มีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับ เข้าไปเลยนะครับ ตรงแอดข้างล่างนี้เลยนะครับผม เย้
นี่ผมเป็นหมู่กับอ้ายบ่
ผู้ใด
แม่บ่
บ่แล้ว นี่ผมพาเมืองไทยมากินข้าวพี่ครับ เมืองไทย เมืองไทยไอ้รองดีวะ
ดีครับ
ไอ้รองกินปุ๊บไอ้รองว่าได้ก่อน เซ็นไว้เดี๋ยว
เซ็นพร้อมใส่พร้อม
อะไรวะ
เซ็นพร้อมใส่พร้อม
ใส่ซื้อน้ำพร้อม
ใส่
ใส่สูตรแล้วใส่ร้านค้าพร้อมไป ผมเซ็นแล้ว
มือยังบ่ล้างเลย มีโควิด
บ่ ล้างมือก่อนบ่ คุณเจ้าของร้านไปซื้อน้ำให้แล้วคุณ แล่นเร็วๆไปแล้ว
ใส่พร้อมเซ็นพร้อม
ใส่พร้อมเซ็นพร้อมดอกไฟ หมูปิ้ง
จะบ่กล้ากินข้าว
ว่าจะสั่งแล้วว่าได้ของมึงได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาให้นะวันนี้
เซ็นพร้อมซื้อพร้อม
เอาว่าทุกวัน พี่ หมูปิ้งเรียนแล้วมากินข้าวควันเดี๋ยวสิล้างมือ
แต่ว่าลองผ้านี้ก่อน ผ้านี้เยเด้
เกเร
ดีใจเนาะ
ส่วนเจ้าของร้านซื้อน้ำมาให้พร้อม นี่ดีเจ้าของร้านก็เลยซื้อน้ำมาให้พร้อม เอามึงใช่ล้างมือก่อนเนาะ โอ้ย
ครับผม
พี่ครับ คำของแสงมณีอ่ะ พามากินข้าวเที่ยงหนึ่งตัว แต่ว่ากับบ่ดีคือเอา บ่ดีเท่าเมืองไทยหรอก โอ้ เยอะไปแล้วพี่ เยอะไปแล้วครับ
เอาเลย เอาให้เต็มเลย เต็มที่เลย
ครับผม ครับผม เก็บไว้นะพี่ เท่าไหร่พี่เนี่ย พี่
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เท่าไหร่พี่ ทอน
เอาเลย กินให้เสร็จก่อนเลย
ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะได้เอามาจ่าย ขอบคุณ แซ่บเนื้อ แซ่บปะ น้ำตกตาดหนองกี่นางรอง โอ้
มีรายการยังพี่รอง รายการคือยัง
โอ้ย ยังครับ ผมอ้วนอยู่ น้ำหนักแม่งเยอะมาก แซ่บเลย
หวานดีครับ
หมักแซ่บ
ได้เห็นตัวจริงเลย โอ้โห สุดยอดเลย มีรายการยัง หรือว่ายัง
ถุงมา
สอบ
ถุงมา มื้อหนึ่งลาวกินอันพ่อยางบักหมึกนะ แล้วไปซื้อบักหมึกมันมัก มันใส่ผงอันนี้แหม ผงแบบว่า ผงนิ่มหลายเนาะ เสียบไม้ปุ๊บ ลุยปุ๊บออกเลยแหม รู้จักบักหมึกบ่ หมึก
ที่บ้านตอนนั้น
อ๋อ ขายยังไง
เอาเท่าเลย
ขายไหมเนี่ย
ขายครับ เอาเลยครับ
ฝรั่งก็ได้ ไม่ใช่ เอาบักม่วงส้มเด้อ ม่วงส้มแล้วก็แตงโม ไม่ได้หยัง ไม่ได้เอาแตง
แม่ไปปลูกมันมาบ่ ฮะ
มากินของหวานตัวพี่เหลียว เส้นได้เนี่ย เดี๋ยวมื้อน้ำมา บ่ได้ตามมา
มันสำปะหลังเป็นยังไงอ่ะ
เอา
อ้าว ที่บ้านปลูกผักบ่เนี่ย บ่ปลูกมันบ่
มึงได้เอานี่บ่
ก็เอาแตงโมเลย
เอาแตงโมแล้วก็บักม่วงส้ม
วันฉลองเดี๋ยวใต้มื้อใด
วันฉลองบ่มี หาตีคนอยู่ หาตีคน หาตีผู้เฒ่า
บ่
หาตีผู้เฒ่าขายผลไม้
มีใครใต้มื้อใดบ้านนี้
มาหาตีผู้เฒ่าขายผลไม้แล้ว คือเฮียนผู้ใหญ่บ้านมันสิล่ะ เอาแตงโม แตงโมแยกถุงละสองถุง
บ่ทันมีนี่คือ
เดี๋ยวมื้อผมเอาตังค์มาให้เด้อ
นี่ เดี๋ยววันจันทร์
ไปไหนไม่ได้ ก็วันจันทร์พุ้นละ
มัน
เอาอะ เก่าวะเฮา เฮาสุดยอดวะ เย้